สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อณัฏฐ์ชนิตาอ่อนน้อมดี ปัจจุบันเป็นผู้รับใช้เต็มเวลาอยู่ที่คริสตจักรสามัคคีธรรมกรุงเทพ ข้าพเจ้ามาเชื่อพระเจ้าได้อย่างไร ข้าพเจ้าเป็นคนที่แสวงหาพระเจ้ามาตั้งแต่เด็ก มักที่จะคิดเสมอว่า ใครเป็นคนสร้างเราและสร้างเรามาทำไม และจุดเปลี่ยนที่ทำให้มาเชื่อพระเจ้าคือเมื่อเก้าปีก่อน แม่ข้าพเจ้าเสียชีวิตจากมะเร็งในถุงน้ำดี ข้าพเจ้ามาทราบข่าวตอนที่ท่านเป็นขั้นสุดท้ายแล้ว และเกิดขึ้นในเวลารวดเร็วที่ยากจะทำใจ ในเวลานั้นข้าพเจ้า ก็เจ็บป่วยด้วย โรคหลอดลมอักเสบ เรื้อรัง ข้าพเจ้ามีเพื่อนคริสเตียนที่เขาไม่เข้มแข็งในพระเจ้า เขาไม่เคยมาโบสถ์ แต่ในเวลานั้นเขาเห็นสภาพข้าพเจ้าที่ต้องสูญเสียแม่ไปไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ก็เป็นคนที่หยิบพระคัมภีร์มาให้และพร้อมใบปลิว และให้ข้าพเจ้าอธิษฐานว่าพระเจ้าสามารถรักษาโรคของข้าพเจ้าได้ ข้าพเจ้าก็ลองอธิษฐาน และข้าพเจ้าก็อ่านพระคัมภีร์อยู่สามวัน ข้าพเจ้าเลิกกิจกรรมทางศาสนาเดิมทุกอย่าง แล้วอ่านและเริ่มอ่านพระคัมภีร์อย่างจริงจัง ทำให้ข้าพเจ้าได้รู้ว่าทางของพระเจ้าเนี้ยเป็นทางแห่งความสุขที่แท้จริง ทำให้ข้าพเจ้าได้ค้นพบคำตอบว่า พระเจ้าเป็นผู้สร้างข้าพเจ้า และพระองค์สร้างข้าพเจ้ามาอย่างมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ข้าพเจ้ากลับไปคืนดีกับพระองค์ ในเวลานั้นข้าพเจ้าก็กลับใจสารภาพบาปผิด และต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดผ่านใบปลิวใบนั้นที่เพื่อนให้มา ข้าพเจ้ากลับใจและรับเชื่อเอง อยู่หกเดือน หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ พระเจ้าก็นำข้าพเจ้ามาที่คริสตจักรสามัคคีธรรมกรุงเทพแห่งนี้ และข้าพเจ้าเข้าสู่ชีวิตงานรับใช้ได้อย่างไร เมื่อข้าพเจ้ามาโบสถ์ได้แปดเดือน ท่านอาจารย์สมเกียรติได้เชิญ ได้เชิญให้คนที่ต้องการรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไปด้านหน้าเวที ข้าพเจ้าก็เป็นคนหนึ่งที่เดินไปให้ท่านอาจารย์อธิษฐานเผื่อ ในเวลานั้น ข้าพเจ้าเชื่อว่าข้าพเจ้าได้ยินเสียงพระเจ้าตรัส เป็นเสียงที่ข้าพเจ้าได้ยินด้วยหูไม่ใช่เสียงที่เกิดขึ้นในใจ เสียงนั้นเป็นเสียงเล็กๆที่พูดมาจากเบื้องบนที่ไกลมากว่า เราจะทำให้เจ้ามีเกียรติ และข้าพเจ้าก็เงยหน้ามองหามองขึ้นไปหาเสียงนั้น และเสียงนั้นก็หายไป ข้าพเจ้าได้มีโอกาสถามน้าติ่งและท่านอาจารย์สมเกียรติ ท่านบอกว่าเป็นเสียงของพระเจ้า เป็นเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็เข้าสู่งานรับใช้ด้วยการเป็นเปติคม สี่ปีต่อมาพระเจ้าเรียกข้าพเจ้าให้เข้ามาเรียนที่ศูนย์ฝึกอบรมผู้รับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรสามัคคีธรรมกรุงเทพแห่งนี้ และในช่วงสองปีที่ข้าพเจ้าถวายตัวเข้ามาเรียน เป็นช่วงเวลาที่ข้าพเจ้าได้พบรักกับพระเจ้าจริงๆ เป็นช่วงเวลาที่ข้าพเจ้ารักพระเจ้าจากหัวใจ ไม่ใช่ที่ปากเหมือนเมื่อก่อน เป็นช่วงเวลาที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ที่จะพึ่งพาพระองค์มากขึ้น และเป็นช่วงเวลาที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ว่ามีพระเจ้าองค์เดียว เหมือนข้าพเจ้ามีทุกสิ่งในโลกนี้ พระองค์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ตลอด ทุกช่วงเวลาที่ข้าพเจ้าดำเนินกับพระองค์ บัดนี้ข้าพเจ้าได้รู้แล้วว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้านั้นว่าเราจะทำให้เจ้ามีเกียรตินั้น คือการที่พระองค์ทรงประทานเกียรติที่ยิ่งใหญ่ให้ข้าพเจ้าเข้ามาเป็นลูกของพระองค์ คือการที่พระองค์ทรงประทานเกียรติที่ยิ่งใหญ่ให้ข้าพเจ้าได้มาเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ เกียรติที่โลกนี้ให้ มันก็เสื่อมสูญไป แต่เกียรติที่พระเจ้าประทานให้ไม่มีใครสามารถที่จะแย่งชิงไปจากข้าพเจ้าได้ ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงหยิบเศษธุลีเศษธุลีดินอย่างข้าพเจ้า มาปั้น มาแต่ง มาเพิ่มคุณค่า เป็นภาชนะคู่กายที่พระองค์ทรงหยิบใช้งาน ขอบพระคุณพระองค์ ที่ทำให้ข้าพเจ้าได้รู้แล้วว่า ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อใคร ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ข้าพเจ้าได้ค้นพบแล้วว่าข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อใคร ข้าพเจ้าขอเชิญชวนพี่น้องที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า แม้ในเวลานี้ท่านพบเจอกับอุปสรรคปัญหาในชีวิต แต่หากท่านต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ท่านจะไม่ต้องเผชิญปัญหาลำพัง ท่านจะมีที่ปรึกษามหัศจรรย์ที่จะนำพาให้ท่านผ่านพ้นทุกปัญหาไปได้ และพระเยซูทรงเป็นทางนั้นทางเดียวที่จะทำให้ท่านได้รับความรอด เป็นทางนั้นทางเดียวที่จะทำให้ท่านได้พบทางแห่งความสุขที่แท้จริง